เงาเสือสามสายเลือด 1. อาณาจักรที่เปราะบาง ในผืนป่าดิบชื้นของเทือกเขาตะนาวศรี แนวชายแดนไทยพม่า เป็นบ้านของราชันผู้โดดเดี่ยว เสือโคร่งอินโดจีนแพนเทราทิกริสคอเบติ สัตว์ผู้ล่าสูงสุดที่เหลืออยู่ราว 170-220 ตัวในผืนป่าไทย แต่ละตัวคือความหวัง แต่ละชีวิตคือบททดสอบแห่งการอยู่รอด ตัวผู้ครองอาณาเขตกว้างราว 60 ตารางกิโลเมตร ขณะที่ตัวเมียใช้พื้นที่ราว 20 ตารางกิโลเมตร การพบกันเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันต่อปี เมื่อตัวเมียเข้าสู่ช่วงผสมพันธุ์ คืนนี้ กลิ่นฟีโรโมนที่ลอยมาตามลมกำลังปลุกสัญชาตญาณเก่าแก่ เพื่อสืบต่อสายเลือดที่ใกล้สูญ 2. ผู้บุกรุกจากแดนไกล แต่แล้ว ความเงียบงันแห่งการเกี้ยวพาราสีถูกฉีกขาด ด้วยเสียงคำรามต่ำที่ไม่คุ้นเคย เสือโคร่งเบงกอลแพนเทราทิกริสทิกริสหนักกว่า 220 กิโลกรัมลายเส้นสีดำหนาและสีส้มเข้มที่โดดเด่น มหาอำนาจจากแดนไกล หากมันเล็ดรอดจากกรงเลี้ยงในฝั่งพม่า มันไม่ใช่เจ้าของผืนป่าแห่งนี้ มันจ้องมองเสือตัวเมีย สัญชาตญาณการยึดครองอาณาเขตและการสืบพันธุ์เข้าครอบงำ นี่คือจุดตัดแห่งโชคชะตา 3. การเผชิญหน้าแห่งชะตากรรม เสืออินโดจีนตัวผู้ก้าวออกมา ยืนหยัดระหว่างผู้บุกรุกกับคู่ที่ยังไม่ทันได้เลือก แผงคอตั้งชันขู่คำรามเสียงต่ำ การประกาศอาณาเขตและการปกป้องสิทธิ์ เสือเบงกอลตอบโต้ด้วยการเดินวนแสดงพลังและความเหนือกว่าทางกายภาพ ในโลกของเสือการต่อสู้ถึงตายคือสิ่งที่พวกมันหลีกเลี่ยงที่สุด เสือตัวเมีย ยืนนิ่งระหว่างสองแรงดึงดูด สัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดและการเลือกคู่ที่แข็งแกร่งทำงานพร้อมกัน มันประเมินสถานการณ์ ความเสี่ยง และโอกาส นี่คือการตัดสินใจทางชีววิทยาครั้งสำคัญ ระหว่างการรักษาความบริสุทธิ์ของสายพันธุ์ กับการเปิดทางสู่ความหลากหลายทางพันธุกรรม 4. บทใหม่ของตำนาน ด้วยสัญชาตญาณที่สั่งสมมานับพันปี เสือเบงกอลตัดสินใจถอนตัว การปะทะที่อาจนำมาซึ่งบาดเจ็บสาหัส ไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยง มันหันหลังกลับเดินหายลับไปในความมืดมิด ผืนป่ากลับคืนสู่ความสงบเสืออินโดจีนทั้งสองปลอดภัย และในอีก 100 ถึง 110 วันตัวเมียอาจให้กำเนิดลูกเสือ 2-3 ตัวเป็นความหวังใหม่ของสายพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์
ขอบคุณที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์และรับชมคลิป ขอบคุณครับ